สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับคุณครูแนนนะคะ ซึ่งวันนี้ครูแนนจะพามาเรียนเรื่องไตรยางค์นะคะ หรือที่นักเรียนจะคุ้นหูกันก็คืออักษร3หมู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าอักษร3หมู่นี่มีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของคำว่าไตรยางค์ก่อนนะคะ ไตรยางค์ก็คือการแบ่งพยัญชนะภาษาไทยทั้งหมด 44 ตัวนะคะ ให้ออกเป็น 3 ส่วน ซึ่งเราจะเรียกว่าอักษร3หมู่นั่นเองนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นอักษรสูง อักษรกลาง และก็อักษรต่ำนะคะ ที่นักเรียนคุ้นหูกันดีนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราเนี่ยแบ่งอักษร3หมู่เพื่ออะไร การที่เราแบ่งอักษร3หมู่นะคะ ก็เพื่อประโยชน์ในการไปผันคำ เพราะอักษรแต่ละหมู่เนี่ยจะมีความสามารถในการผันคำของมันเนี่ยได้แตกต่างกันออกไปนะคะ มาดูวันนี้เราจะเรียนอักษรแรกก็คืออักษรกลาง นักเรียนรู้ไหมคะว่าอักษรกลางเนี่ยมีทั้งหมด 9 ตัวนะคะ ก็จะมีตัวกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ดอปะตัก บอใบไม้ ปอปา และก็ออ่างนะคะ แต่ทีนี้คุณแนนมีเคล็ดลับในการท่องจำนะคะ อักษรกลาง นักเรียนลองพูดตามนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง นักเรียนลองท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง คำว่าไก่ก็คือตัวกอไก่นะคะ จิกก็คือจอจาน เด็กก็คือดอเด็ก ตายก็คือตอเต่า บนก็คือบอใบไม้ ปากก็คือปอปา และตัวสุดท้ายโอ่งก็คือออ่างนะคะ เรามาท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง เห็นไหมคะ วิธีการจำของคุณแนนนะคะ ไม่ยากเลย เพียงนักเรียนท่องแค่ว่า ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่งนะคะ ต่อไป มาดูนะคะว่าอักษรกลางเนี่ยมันสามารถผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมด 5 เสียงนะคะ ก็จะมีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวามาดูตัวแรกนะคะ เสียงสามัญกอากา พอเวลาเราผันวรรณยุกต์เราจะอ่านได้ว่า กา กา ก้า กา กา นักเรียนอ่านตามนะคะ กา กา ก้า กา กา ตัวที่สอง โต เราก็จะผันได้ว่า โต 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 ต่อไป อู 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 อู้ อู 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 อู้ อู อู ต่อไป บุงนะคะ ก็จะเป็น บุง บุง บุ้ง บุ้ง บุ๋ง บุง บุง บุ้ง บุ้ง บุ๋ง ไม่ยากเลยนะคะ อักษรกลางจำง่ายๆเลยว่ามันจะผันได้ 5 เสียง มีเสียงสามัญ เอก โท ตรี และจัตวานะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน เรามาลองฝึกผันวรรณยุกต์กันอีกรอบนะคะ เสียงสามัญคุณแนนให้คำว่าจาน เรามาท่องพร้อมกัน จาน จาน จ้าน จาน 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 จ้าน จาน จาน ต่อไปคำว่าบินนะคะ บิน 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 และคำสุดท้ายคำว่าตานะคะ ก็จะเป็น ตา ตา ต้า ตา ตา นักเรียนสามารถฝึกผันวรรณยุกต์ตามครูแนนได้เลยนะคะ เสร็จแล้วต่อไปครูแนนมีการบ้านนะคะ อันนี้นะคะให้นักเรียนผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะ ลงในสมุดเล่มใหญ่นะคะ วิชาภาษาไทยของครูแนนจะใช้สมุดเล่มใหญ่นะคะ เวลาครูแนนสั่งงานลงสมุดให้นักเรียนทำใส่สมุดเล่มใหญ่ไว้เลย แล้วเปิดเทอมให้นักเรียนนำสมุดมาส่งนะคะ ให้นักเรียนตีตารางตามตัวอย่างเลยนะคะ 5 ช่อง แล้วก็ครูแนนให้คำว่ากลาง บาน อา ดาว ตาก แล้วก็จานนะคะ นักเรียนก็ผันวรรณยุกต์เหมือนที่ครูแนนสอนเลยที่มี 5 ช่อง อย่างเช่นข้อที่ 1 กลางก็จะเป็นกลางกลางก้างกางกางแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ มีอีกนะคะ ต่อไปก็จะมีคำว่าดา คำว่ากา คำว่าตี คำว่าโอ คำว่าตา และคำว่าจางนะคะ อันนี้คือการบ้านที่นักเรียนจะต้องผันวรรณยุกต์ลงใส่สมุดเล่มใหญ่นะคะ นักเรียน ก่อนที่นักเรียนจะทำแบบฝึกหัดนักเรียนก็ลองฝึกผันวรรณยุกต์ตามที่ครูแนนสอนนะคะ แล้วก็ฝึกท่องเคล็ดลับที่ครูแนนสอนไปว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ ให้นักเรียนท่องให้ขึ้นใจเลยนะคะ ถ้านักเรียนท่องตรงนี้ได้ นักเรียนจะจำว่าอักษรกลางเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ